สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนจากเรื่องเบนเทนนะครับ เป็นตัวผู้หญิง ชื่อเกวนเทนนิสันนะครับ หรือเกวนโดลินเทนนิสัน เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ ตัวเบนเทนนะครับ อันดับแรกก็วาดหน้า โครงหน้ากลมๆนะครับ แล้วก็ ขีดเส้นกากบาทเพื่อ แบ่งโครงหน้านะครับ ตัวการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็น ตัวการ์ตูนสไตล์ฝรั่งก็จะ มี มีลักษณะโครงหน้าที่ ไม่ค่อย ก็คือไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ดูการ์ตูนญี่ปุ่น บ่อยๆ ส่วนที่เป็น อะไรล่ะ ส่วนหัวนะครับจะดูแบนๆนิดนึงนะครับสำหรับการ์ตูน ตัวการ์ตูนตัวนี้ แล้วก็ รูปนี้เราจะวาดเป็นลักษณะ ลักษณะลักษณะแบบ ครึ่งตัวนะครับ เราจะไม่วาดเต็มตัว เพราะว่าจะได้เห็นรายละเอียดของหน้ากันชัดเจนนะครับ จมูก แล้วก็ปาก อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตานะครับ ตาจะอยู่ประมาณนี้ มองเห็นไหมเอ่ย คือเมื่อได้โครงหน้าแล้วนะครับ เราก็จะเอามา ใส่รายละเอียดอื่นๆนะครับ ใส่ตรงส่วนของตา เข้าไปนะครับ แล้วก็ปาก ปากจะวาดยากนิดนึงนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าจะวาดกันยังไงนะครับ ปากปกติเราจะวาด คือถ้าปิดปากมันก็จะเป็นเส้นตรงเนาะ แต่ปากอันนี้เขาจะอ้าปากขึ้นมานิดนึงนะครับ เราก็จะลากเส้นให้ขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็เป็น ส่วนที่ งุ้มลงมาของริมฝีปากนะครับ แล้วก็ ริมฝีปากล่างล่างนะครับ ก็จะ ลงมานิดนึง แต่จริงๆปากมันจะ ใหญ่หน่อยนะครับ ลักษณะการ์ตูนฝรั่งจะปากใหญ่ ริมฝีปากหนานิดนึง อะไรแบบนี้ เพราะว่า เป็นตัวการ์ตูนที่แต่งหน้า วาดทำเป็นแววตา นะครับ รายละเอียดของโครงหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะวาดเป็นลำตัว เป็นคอลงมานะครับ ตัวตรงส่วนของทรงผมนี่เราจะยังไม่ไปยุ่งนะครับ เพราะว่า เราจะ วาดตอนสุดท้ายเลย เป็นคอนะครับลงมา แล้วก็ ลำตัว ลำตัวจะไม่ใหญ่มากนะครับ อยู่ในช่วงประมาณ ไม่เกินส่วนของ ใบหน้านะครับนี่ครับ ลงมา ใบหน้าลงมานี่ก็ลำตัวจะไม่เกินนี้นะครับ ยืนบิดบิดนิดนึง แล้วก็ ตัวก็จะเอียงลงมานะครับ แล้วก็เฉียงมาถึงประมาณ เอว เอวจะเล็กๆนะครับ แล้วก็ค่อยออกมาเป็นสะโพก มีหน้าอกให้นิดนึง แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนจะวาดหน้าอกเราก็จะมา วาดตรงส่วนที่เป็นปกเสื้อนะครับ จริงๆวาดหน้าอกไปก่อนก็จะดีเหมือนกันนะครับ แต่บางทีรูปที่แบบว่าไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ก็จะ วางแผนไม่ค่อยถูกนะครับ ว่าจะวาดอะไรก่อน รูปนี้ เป็นการ คัดเลือกจากกิจกรรม ที่เล่นกันในกลุ่มนะครับ กลุ่มใน Facebook ชื่อ กลุ่มวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ จะมีการถามว่า ในเรื่องเบนเทนน้องๆชอบตัวละครอะไรนะครับ แล้วก็ สรุปแล้วเกวนก็เป็น ผู้ชนะที่คะแนนท่วมท้นมากนะครับ สองคะแนนจากตัวอื่นๆหนึ่งคะแนนนะครับ ก็ มีให้ ได้มา จะมีให้โหวตได้เรื่อยๆ หลายๆ อีกหลายตัวนะครับ ในวันอื่นๆ สำหรับน้องๆที่อยากจะมาร่วมโหวตเลือกการ์ตูนที่ตัวเองชอบก็ อย่าลืมมาที่กลุ่มนะครับ วาดการ์ตูนกันเถอะ แขนแล้วก็เป็นมือออกมาปึ๊บ คราวนี้ก็วาดนิ้วนะครับ เราก็จะ ขีดออกมาก่อน นิ้วชี้ เอ้ย นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ นิ้วกลาง นิ้วนางจะอยู่ติดกันนิดนึงนะครับ คราวนี้ก็ มาใส่เนื้อหนังให้กับ นิ้วต่างๆที่เราร่างเอาไว้ อืม ต่อมานะครับเราก็ มาวาดทรงผม ก็ตรงนี้จะแหลมที่สุดนะครับ เราก็ลากลงมาถึงประมาณหู แล้วเราก็ หักนิดนึงลากลงมาด้านหลัง แล้วก็ เราก็มาวาดด้านหน้าผมด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างปึ๊บ ผมตรงหน้าผาก จะยาวออกมานิดนึงนะครับ เพื่อหักเข้าด้านในปึ๊บ แล้วก็ อ่ะประมาณนี้นะครับ คอสั้นไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ปรับแก้ให้คอเล็กลงนะครับ จะได้ดูคอยาวขึ้น คราวนี้นะครับเราก็จะ มาตัดเส้นกันนะครับ ใช้ปากกา ศูนย์จุดแปด นะครับ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ มันอาจจะใหญ่เกินไป เราก็จะใช้ ศูนย์จุดแปด มาตัดเส้น ค่อยๆขีดไปนะครับ ตามเส้นที่เรา ร่างเอาไว้เลยนะครับ อีกตัวที่ ได้รับการโหวตแล้วดู เห็นแล้วก็น่าสนใจพอสมควรก็มี Echo Echo นะครับ ก็คิดว่าอาจจะวาดลงบนแท็บเล็ตนะครับ ในเวลาที่แบบ ช่วงที่ไม่ค่อยว่าง แต่ว่า พอจะหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาวาดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะวาดให้ดู แต่ว่า ตัวนี้ก็ เอาตัวที่ชนะเลิศไปก่อนนะครับ กิจกรรมหน้าเป็นตัวอะไร แล้วน้องๆชอบที่จะ คือน้องๆชอบ ตัวละคร ในเรื่องไหน เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมา ให้ไปโหวตกันในกลุ่มนะครับ เนื่องจากว่า ข้อเสียของ YouTube นะครับ ก็คือ มันยังสร้าง community ได้ไม่ค่อยดีนะครับ ไปสร้างใน Google Plus ก็ คนยังเล่นน้อยนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นน้องๆจาก Google Plus เท่าสักเท่าไหร่ แต่น้องๆใน ในอ่า Facebook มีค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นก็ ใน Facebook กลุ่มวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เราก็จะไป เราก็จะมีกิจกรรม แบบนี้กันนะครับ กิจกรรมคราวหน้านี้จะเป็นเรื่องอะไรดีเอ่ย กิจกรรมคราวหน้านี้อาจจะเป็น My Little Pony นะครับ ต่อมาก็ ขอบตาบน เส้นหนาๆหน่อยนะครับ ขอบตาล่าง แล้วก็ ตาดำนะครับ ตาดำจะมีชั้นสองชั้นนะครับ ชั้นนอกจะเป็นสีน้ำตาล ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ชั้นนอกเป็นสีเขียวนะครับ แต่สีผมเป็นสีน้ำตาลนะครับ คิ้ว อ่า แล้วคราวนี้ก็ วาดลูกตาดำ ตาดำด้านใน เว้นส่วนที่เป็นแววตาไว้นะครับ แล้วก็จมูกปึ๊บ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  มีเส้นตรงนี้เป็นรูจมูกอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ปาก แต่เวลาระบายสีปากนะครับ อ่า ไม่ใช่สิ เวลาตัดเส้นของปาก เราจะตัดเส้นเฉพาะ ส่วนที่เป็น ริมฝีปากด้านในนะครับ แต่ตรงนี้เราจะระบายสีเอานะครับ ต่อมาก็ ลวดลายที่หูก็ขอวาดแค่นี้ก็พอนะครับ คราวนี้ก็ใช้ปากกาที่เล็กลงนิดนึงนะครับ เพื่อวาดเป็น ริ้วรอยของเส้นผมนะครับ อืม ก็ เสร็จประมาณนี้นะครับสำหรับ เกวน นะครับ ชื่อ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 ว่า เกวนโดลิน เทนนิสันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาระบายสีกันนะครับ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับสำหรับใครที่มาติดมาดูกันใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องวาดการ์ตูนกันเถอะ หรือ จะเข้าไปร่วมแนะนำตัวการ์ตูน หรือเล่นกิจกรรมโหวตตัวการ์ตูนที่จะมีขึ้นใน วันต่อๆไปก็ไปที่กลุ่ม Facebook นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ